สวัสดีครับ คลิปนี้เกษตรวันหยุดก็จะมาพาพี่น้องมาดูในเรื่องของไผ่อีกตามเคยนะครับ เป็นไผ่ที่ ผมปลูกไว้แล้วก็ให้คุณพ่อท่านดูแลนะครับ อันนี้เป็นไผ่เปาะแม่ตะวอนะครับ หรือก็มีเรียกหลายชื่อนะครับ ไผ่ลายเสือไผ่เปาะแม่ตะวอไผ่เปาะยักษ์อะไรประมาณนี้นะครับ หรือไผ่สารวินอะไรพวกนี้นะครับ ก็แล้วแต่ชื่อจะเรียกนะครับ ไผ่กอนี้เป็นก็เป็นไผ่ที่ผมอยากนำเสนอว่าท่านใดที่มีอยู่แล้วเนี่ยท่านก็น่าจะรู้ว่าคุณสมบัติของเขาก็คือว่าเป็นไผ่ที่หน่อนี่มีความกรอบมาก แกงก็อร่อยครับ แล้วก็เป็นไผ่ที่มีหน่อดกมาก ปลูกได้ในทุกพื้นที่ของประเทศไทยนะครับ ผมก็ สั่งจากทางภาคเหนือมาปลูกทางภาคอีสานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลำที่เป็นหน่อของเขาเนี่ยครับลำก็จะประมาณนี้ครับ แต่ว่าลำพวกนี้นะครับไม่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับลำพวกนี้ เป็นลำที่ยังเล็ก ยังมีขนาดเล็กอยู่เนื่องจากว่าผมไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยใส่ บำรุงเขาครับ แต่ว่าถ้าพื้นที่ไหนที่เป็นพื้นที่ของเขาจริงๆเช่นทางภาคเหนือนี่ ลำของเขานี่จะใหญ่กว่านี้มากนะครับ ก็ประมาณสัก ถ้าลำเท่านี้นะครับ ก็จะใช้ประมาณสักสองลำเนี่ยรวมกันเนี่ยก็จะได้ ก็จะมีความใหญ่ประมาณนี้นะครับ ทางถ้าปลูกทางภาคเหนือ หรือว่า ทางที่มีสภาพดินที่เหมาะแก่การเจริญเติบโตของเขาเนี่ยทางภาคอีสานนี่ก็ปลูกได้นะครับ อย่างสวนของคุณพ่อผมเนี่ย ก็ปลูกได้นะครับ แต่ว่า ไผ่พวกนี้ครับจะมีข้อดีคือว่าจะเป็นไผ่พันธุ์เบา ไผ่พันธุ์เบาก็คือเป็นไผ่ที่ ออกหน่อตลอดทั้งปี ถ้าได้น้ำได้ปุ๋ยอย่างเพียงพอครับ อันนี้ก็สามารถที่จะนำมาปลูกขายเพื่อทำ ทำหน่อขายได้นะครับ แต่ว่าถ้าจะใช้ลำนี้ผมไม่แนะนำนะครับ ว่าเนื่องจากว่าไผ่พันธุ์นี้เป็นไผ่ที่มีลำใหญ่ก็จริงนะครับ แต่ว่าลำไผ่ของเขานี่จะมีความเปราะลำของเขานี่จะไม่ค่อยตรงนะครับ ถ้าใช้งานอย่างอื่นนี่ไม่ค่อยได้นะครับ ยกเว้นว่าเอามาใช้ในการจักสานนี่อาจจะได้บ้าง ครับ แต่หลักๆก็คือว่าทำหน่อนอกฤดู เพราะว่าหน่อพวกนี้แกงอร่อย ความกรอบนี่ ดีมากเลยนะครับ เท่าที่ผมได้ชิมได้กินครับ ก็ เป็นไผ่ที่ ปลูกเพื่อการค้าได้ แล้วก็ หน่อดก ออกนอกฤดูได้ และที่สำคัญก็คือแกงอร่อยครับ อันนี้ดูแลง่ายนะครับ ในคลิปนี้ก็ไม่ได้มี หน่อให้ดูนะครับ เนื่องจากว่าหน่อเขานี่โดนสับไปแล้ว แล้วก็ช่วงหน้าแล้งที่ผ่านมานี่ ฝนทิ้งช่วงนานนะครับ หน่อของเขาก็ยังไม่เกิดครับ เนี่ยหน่อเขาที่แห้งไปเนี่ยครับเห็นไหม ตัวนี้นะครับ หน่อที่กำลังจะเกิดแต่ว่า ฝนไม่มีเขาก็เลยแห้งตายไปครับตอนนี้ จริงๆหน่อพวกนี้ก็ก็ จริงๆไผ่พวกนี้นะครับจะหน่อดกมากนะครับหน่อแบบขึ้นซ้อนๆกันเลยนะครับ อันนี้ความใหญ่ของหน่อพวกนี้นะครับเนี่ย เนี่ยวงหน่อพวกนี้นะครับ หน่อจะมีความใหญ่มากนะครับ ก็หน่อหนึ่งก็ประมาณสัก สองถึงสาม กิโลได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นพื้นที่ที่เขา เป็นที่เติบโตของเขานี่อย่าง ทางภาคเหนือนี่หน่อเขาจะใหญ่กว่านี้นะครับ ประมาณสักหกโลเจ็ดโลได้นะครับสำหรับไผ่เปาะแม่ตะวอไผ่ลายเสือหรือว่าไผ่วะโซ่อะไรต่างๆที่เขาเรียกกันนี่ครับ อันนี้ เป็นหน่อที่หน้าแล้งแล้วก็แห้งตายไปครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ